มาครับวันนี้จะมาปอกทุเรียนครับ ปอกทุเรียนครั้งแรก มา ศึกษามาเยอะ ปอกทุเรียนครั้งแรก เขาบอกเอาก้านออกก่อน อ่า ก็ตัดตูดมัน ตัดยังไงวะ ลำบากกับผ้าเนี่ยบอกเฮ้ย นี่ ตัดตูดแล้วมันจะเห็นกลีบ นะ ตัดตูดแล้วมันจะเห็นกลีบ นะ น่าจะยังไม่ลึกพอ ลงไปอีกหน่อยสิ อ่า แล้วก็ผ่าตามร่องกลีบ นะ นี่ นี่ ร่องกลีบ ก็ไอ้ร่องตรงเส้นนี้นะครับมันจะอยู่กลางพูพอดีเลยนี่ มันจะอยู่กลางพูพอดีเลย ครับ เดี๋ยว จะผ่าระหว่าง ร่องพูก่อน นะครับ ก็คือระหว่างเส้นนี้ ลองดูนะ ผมก็ไม่เคยผ่าเหมือนกันครับครั้งแรก จะได้กินไหม อ่าระหว่างเส้นนะครับอันนี้มีเส้นนี้หนึ่งเส้นเส้นนี้หนึ่งเส้นจะผ่าระหว่างร่องก่อน ระหว่างร่องนะครับนี่ ระหว่างเส้น ดูสิ ได้กินหรือเปล่า คนปอกไม่กินคนกินไม่ปอก อ่า นี่อีกอันหนึ่งอันนี้เส้นนะฮะเส้นตรงกลางพูนะ อันนี้หนึ่งเส้นตรงกลางพูนี่หนึ่งเส้นตรงกลางพูเข้าตรงกลางนี้ ระหว่างร่อง จะออกมาเป็นยังไง ว้าว ไปแล้วครึ่งลูก นี่ระหว่างพู นี่เราเห็นแล้ว เห็นตัวเนื้อทุเรียนแล้ว กินยากกินเย็นนะเนอะ ไปก่อน โอ้ลูกนี้มีนิดเดียว
ว่า
นี่ เดี๋ยวก่อนขอกีบแรกก่อน ว้าว
เห็น
นี่กีบแรก สวยงาม
ไม่ใช่
อ่า โอ้โห สวยงาม แจ่ม มาเหลือกี่อันครับ อืม โอ้ตัวนี้น่าจะใหญ่ โอ้โห เล่นเล่นด้วย ตรงกลางๆเลย โอ้ พระเจ้า อู้ มีไหม นี่ อะไร นี่เอากลางๆพูเลย อู้ นี่ เหลืองอลาม โอ้ อ่าหมดแล้วไหนมาเรียงสวยๆหน่อย ลูกนี้กี่โล สามโลสามนะครับลูกนี้สามโลสาม อ่าโอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการปอกทุเรียน ครั้งแรกนะ <laughs> ครั้งแรกจริงๆฮะโอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะมารีวิวอะไรจะมาสาธิตอะไรอะไรจะพังพินาศกันต่อไป สวัสดีครับบ๊ายบาย